โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้สิ้นสุดการรอคอยนะครับเสื้อตัวที่ผมใส่นี่เป็นเสื้อโปโลรุ่นล่าสุดของคลึงลูกหนังนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมไว้แจกเฉพาะ เอฟ ซี ของคลึงลูกหนังในช่วงปีใหม่แล้วก็แจกกันยาวๆเลยนะครับแต่ว่าก็จะสงวนสิทธิ์เฉพาะ เอฟ ซี คลึงลูกหนังไม่ว่าจะเป็นทางเพจที่กดไลค์กด See First นะครับทาง YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวรอร่วมเล่นเกมกันครับไม่ว่าจะเป็นการทายผลหรือว่ากิจกรรมในไลฟ์สดนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่นี่ไลฟ์สดจะกลับมาเต็มรูปแบบแน่ๆทางคลึงลูกหนังติดตามกันได้นะครับเอาเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันถูกผิดเรื่องหนึ่งข้อมูลนำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปแต่ที่ต้องจัดไปคือ ไลน์ แอดแอดไปได้ที่ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่ดูแลกันเสมอมานะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ค่ำคืน Boxing Day ครับก็หนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสามตรงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับแปดเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับสิบสองแมนซิตี้มีอยู่ยี่สิบสามแต้มครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับในฟุตบอลคาราบาวครับบุกไปถล่มอาร์เซนอลมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมสมบูรณ์สุดๆขาดเอริกกาเซียคนเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยพวกที่ได้พักจากเกมลีกครับจะกลับมาทั้งหมดเลยนะครับทั้งโรดี้อิลคายกูเดอกันเควินเดอบรอยลาฮิมเซอร์ลิงริยัตมาเลสเช่นเดียวกับไซวกุลอาเกโรก็ฟิตที่จะพร้อมลงและตาข่ายเป็นตัวจริงในคืนวันนี้นะครับฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลมมาหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าในคาราบาวครับไปเสียท่านะครับบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปศูนย์ต่อหนึ่งตกรอบไปนะครับคืนวันนี้ยังไม่มีอลองแซงมักซิแมงเหมือนเดิมตัวหลักที่เหลือมีแมตต์ริชชี่มิเกลอาเมรอนนะครับคู่หน้าเป็นโจลิงตันกับคัลลัมวิลสันนะครับฤดูกาลที่แล้วที่สนามแห่งนี้ในเกมลีกแมนซิตี้ถล่มห้าต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้ถูกยกให้เหนือกว่าปัญหาแมนซิตี้ก็คือสภาพทีมที่ก่อนหน้านี้มันขาดเยอะนะครับทำให้ค่อนข้างฝืดครับแต่ผมมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมระบายของแมนซิตี้และเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับอย่าลืมว่าพวกเขาพักตัวผู้เล่นตัวหลักในเกมคาราบาวครับเพื่อมาเล่นเกมนี้จริงๆนะครับดูแล้วโอกาสจะถล่มเหมือนฤดูกาลที่แล้วมีสูงมากนะครับดังนั้นกำแพงแม้ว่าจะสูงหน่อยแต่ผมยังชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมมองว่าคืนวันนี้จะยิงขาดถึงสามประตูได้ให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย